ของเรานะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะคะ ที่นักเรียนของเราได้เข้าร่วมรายการแข่งขันต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายการการแข่งขันทางด้านทักษะความสามารถพิเศษ หรือเป็นทักษะทางด้านวิชาการนั่นเองนะคะสำหรับในเช้าวันนี้เด็กๆก็ได้ลงมาร่วมกิจกรรมยามเช้าโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ ก็อยากให้นักเรียนส่งกำลังใจเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆของเรา น้องๆและพี่ๆของเราที่ได้เข้าร่วมรายการแข่งขันต่างๆค่ะ ลำดับต่อไปนะคะจะขอเป็นการมอบรางวัลให้แก่นักเรียน ขอเรียนเชิญนายนพโรจน์พุทธิสวัสดิพัฒน์ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศสายไหม ให้เกียรติมอบรางวัลแก่นักเรียนของเราในวันนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ รายการการแข่งขันรายการที่ 1 เป็นรายการการแข่งขันประกวด Terminal 21 Krista Contest 2023 ขอเสียงปรบมือให้กับเด็กหญิงอุริยาม่วงสมัย นักเรียนระดับชั้นเกรด 5X ค่ะ ได้รับรางวัลชมเชยในการประกวดดาราเด็กนะคะ ประจำปีนี้นั่นเองนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับนักเรียนของเรานะคะ ในการแข่งขันในรายการต่างๆนะคะ และรายการที่2นะคะ เป็นรายการการแข่งขันเต้นรำแห่งเอเชียแปซิฟิก 2023 ณ ประเทศมาเลเซีย ขอเสียงปรบมือให้กับเด็กหญิงณัฐพัฒน์สุรกิจ นักเรียนเกรด 2B ค่ะ ได้รับรางวัลชมเชยในรุ่นฟรีสไตล์โซโลอายุ 7 ปีนั่นเองนะคะ ก็เป็นรายการการแข่งขันเต้นทางน้ำนั่นเองนะคะ และรายการต่อไปรายการที่ 3 เป็นรายการการแข่งขันหมากรุกณหอการค้าอินโดไทย ขอเสียงปรบมือให้กับเด็กชายแปซิฟิกรุจิระวานิชนักเรียนเกรด 5C ค่ะ ได้รับถ้วยรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ในรุ่นอายุต่ำกว่า 10 ปี นะคะ เป็นถ้วยรางวัลด้วยนะคะ ในรุ่นของหมากรุกไทย และอีกในรายการหนึ่งนะคะ เป็นรายการการแข่งขันสิงคโปร์ International Classic Piano และขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับเด็กชายแปซิฟิกค่ะ ก็ได้ทีเดียวถึง 2 รางวัลนะคะ รายการเปียโนก็ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับที่ 1 นั่นเองนะคะ นักเรียนของเราก็มีความสามารถมากมายเลยนะคะ ค่ะและต่อไปนะคะเป็นรายการการแข่งขัน รายการที่ 5 รายการการแข่งขันฝึกฝนโจทย์ปัญหาจากระบบคลังความรู้ TED ET ออนไลน์ขอเสียงปรบมือให้กับเด็กหญิงออนไพลินหงวิวัฒน์นักเรียนเกรดขออภัยค่ะนักเรียนเยีย 3A นะคะ และเด็กชายทศพลพันบัวนักเรียนเกรด 10A ค่ะ ก็เป็นรายการโจทย์ปัญหานั่นเองนะคะทักษะทางด้าน วิชาการนะคะ